สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับครูอุ้ม thebootymaker วันนี้นะครูอุ้มจะมาสอนนะท่า banded single leg press นะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ถ้าไปยิมเนี่ยก็คือเล่นกับเครื่อง leg leg press นะคะแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องเราอยู่บ้านเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือยางยืดแบบนี้นะคะแล้วก็ วิธีการแต่ก่อนถ้าใครไม่มียางยืดแบบนี้นะคะสามารถใช้เสื้อยืดนะคะมาแทนได้หรือผ้าขนหนูผืนใหญ่ๆก็ได้นะคะวิธีการฝึกนะคะเราก็จะนอนตะแคงนะคะนอนตะแคงเสร็จแล้วใส่ยางนะคะไปที่เท้ากลางฝ่ากลางฝ่าเท้ามันจะล็อกตรงข้อเท้าเราพอดีเนาะ ดึงนะคะระยะเลนจ์ของยางเนี่ยแล้วแต่ความแข็งแรงเราถ้าเราแข็งแรงเยอะก็ให้ยางมันสั้นแข็งแรงน้อยก็ให้ยางมันยาวๆหน่อยจะได้ ง่ายต่อการเหยียดนะคะเสร็จแล้วเราจะชันอันนี้ให้มันแบบเออมั่นคงปุ๊บปุ๊บตัวอึ๊บอ่าแล้วก็ถีบนะคะงอ แอนเหยียดนะคะงอ แอนเหยียดนะงอขึ้นมาให้เข่าเลยสะโพกนิดนึงแล้วก็เหยียดไปด้านล่างอ่ามันจะเกร็งถ้าเป็นเครื่องก็เหมือนเรานอนหงายแล้วถีบขึ้นอย่างนี้นะคะถีบ มุมนี้อึ๊บอ่าถีบเวลาถีบไม่ต้องสุดนะคะไม่ต้องสุดแค่เกือบสุดอ่าไม่ต้องล็อกหัวเข่าโอเคเราจะทำแบบนี้นะคะสักสิบห้า สิบห้า ยี่สิบครั้งนะคะแล้วแต่เราเลยสักสามเซตนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำเดี๋ยวเรามาดูท่าผิดกันท่าผิดเป็นยังไง เวียง หรือไม่สุดนะคะแล้วก็เหวี่ยงด้วยอันนี้คือไม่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 ควรทำนะคะ โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย